ครับก็ เหมือนเดิมพี่นะครับ หลังเลิกงานนะนะครับ มาแกะกล่องนะครับส่องพัสดุกันว่าข้างในเป็นพระรุ่นไหน เนาะ อันนี้น่าจะเป็นพระบูชานะนะครับ กล่องใหญ่นะครับ เพราะว่าผมเช่าพระบูชามาประมาณ สามสี่ องค์ นะครับ สามสี่ องค์ สามสี่ องค์ ไปดูกัน นะครับ ขออภัยนะพี่นะที่ผมทาเล็บนะครับ เพราะว่าเนาะ ประตูหนีบมือพี่นะครับ ทาเพื่อนะครับ อันนี้เฉยนะครับ มา ไปกันต่อ ปั๊บปั๊บ นี่นะ โอ้เขาห่อมาดีอยู่ นะครับเขาห่อมาดีอยู่นะ อ่าห่อมาดีอยู่ ทำเป็นเล่นไป นี่นะโอ้ ห่อมาดีเชียวแหละ นะครับมามีถุงมีอะไร เนาะ นี่นะ นะครับขออนุญาตนะครับปู นะครับต้องระวังนะเดี๋ยวโดนพระ เนาะ ต้องระวังอย่างมาก นะครับเดี๋ยวโดน หลวงปู่ หลวงปู่มาปวดลูกแล้ว นะครับกฐินพระราชทานปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้านะครับพี่เนาะนี่นะ อ่าโอเค ระวังระวังนะครับต้องระวัง มาแล้ว นะครับอ่ะ นี่นะ โอ้โหสวยมากพี่นะครับ สวยมาก นี่นะ นะครับกฐินพระราชทาน นี่ ชมความสวยกัน นี่นะครับโอ้โห นี่นะ นะครับ พระมงคลสิทธาจารย์ อันนี้นะครับนี่เห็นไหม นะครับนี่นะ วัดตะโกจังหวัดอยุธยานะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับกฐินพระราชทานห้าสองหนึ่งนะครับห้าสองห้าหนึ่งนะครับห้าสองห้าหนึ่งเนาะ นี่ นะครับสวยๆเลย อ่าจมูกโด่งๆนี่นะ นะครับโอ้ยสวยจริง นะครับหลวงปู่มาโปรดแล้ว นะครับกฐินพระราชทาน โอเคนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะ นี่นะนะครับอ่าสวยๆขอบพระคุณครับ